โอ้โห เมื่อกี้ได้คุยเกี่ยวกับเรื่องขนมที่ทานได้และมีประโยชน์กับหนูดีเราได้ไอเดียนะ
ใช่
สร้างสรรค์เมนูขึ้นอีกหลายเมนูเลยค่ะ
อา ดีจังเลย
ก็จะเป็นเมนู crab cake ค่ะ
โอ้
ทีนี้ส่วนผสมสำคัญเนี่ยค่ะ ก็จะมีส่วนผสมที่เป็นมายองเนส วันนี้เราจะทำน้ำมายองเนสกันเอง นำนะคะ ส่วนที่เป็นไข่แดงค่ะ
โอเคเลย
อ่า แล้วก็ใส่มัสตาร์ดนะคะลงไป
อาต่อไปเป็นมัสตาร์ด โอเคค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้นะเคล็ดลับหนูดีใช้น้ำมันเนี่ยค่ะ ซึ่งวันนี้พี่นกเลือกใช้น้ำมันเมล็ดชานะคะ
อืม ค่ะ
เทคนิคต้องค่อยๆเทค่ะ
อ๋อ เหรอคะ?
แล้วก็ตีแล้วเขาก็จะข้นขึ้นข้นขึ้นเป็นมายองเนส ปรุงรสนะคะด้วยน้ำมะนาวเกลือแล้วก็พริกไทย
มะนาว โอเคค่ะ
จากนั้นค่ะหนูดีส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเทคลุกไปในนี้เลย
คือใส่เข้ามาในนี้เลย
เริ่มจากเนื้อปูนะคะ ลงไปคลุกเคล้ากับมายองเนสเราเลย
อืม ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยเกล็ดขนมปังค่ะ แล้วก็พริกหวานนะคะ หอมหัวใหญ่ มีใส่ไข่นะคะหนึ่งฟอง ต้นหอม ปาปริก้า พริกไทยขาวนะคะ ทาบาสโกซอส ความสนุกจะมาแล้วค่ะ เราจะมาทำ crab cake ของเราให้เป็นก้อนกลมโดยอัดลงในพิมพ์แบบนี้ค่ะ อ่า ลองดูค่ะเซอร์ไพรส์ หนูดีค่ะ ในเรื่องของการ cooking เนี่ยมันช่วยเสริมสร้างพัฒนาการของเด็กๆยังไงได้บ้างอะคะ
มันช่วยมากเลย แล้วก็ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ กิจกรรมการทำอาหารเป็นกิจกรรมเดียวในกิจกรรมทั้งหมดเลยนะคะ ที่เด็กจะสามารถเรียนรู้ได้ที่ใช้ประสาทสัมผัสครบ อันนี้ทั้งดม
อ้าว
ทั้งชิมครบ ห้า อย่าง
เสร็จแล้วค่ะ เมนู crab cake ฝีมือหนูดีค่ะ